สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่วงใหม่คือช่วง รู้ดี วันนี้นะคะเป็น อี พี แรกของเราเลยนะคะ เราจะมารู้ดีเรื่องไหนนั้น ตามไปดูกันเลยสำหรับ อี พี แรกของเรานะคะ เราจะพาไปต่อใบขับขี่ในยุคโควิดนะคะ ว่ามันมีขั้นตอนอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า แล้วก็ต้องทำยังไงนะคะเผื่อใครที่ใบขับขี่ใกล้จะหมดแล้วจะต้องไปต่อนะคะ จะได้เอ่อเป็นความรู้ไปด้วยกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้เข้าไปที่แอปนี้ ถึงดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ จะเป็นแอปในการจองคิวนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำใบขับขี่นะคะ ซึ่งคิวมันยาวมากอย่างน้อยๆนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ สาม เดือน เราก็ดูนะคะว่าเราใกล้หมดอายุเมื่อไหร่ เอ่อ ให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปนะคะ แล้วก็จองคิวได้เลยค่ะ นี่คือขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าเราอบรมไปก่อนนะคะ มันจะมีระยะเวลาแค่ หก เดือน ถ้าเราจองคิวไม่ได้เราก็เหมือนอบรมฟรีนะคะ และขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือเข้าไปอบรมออนไลน์ค่ะ ได้ที่เว็บนี้เลยทึมเราก็เข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกดูนะคะว่าเอ่อเราต้องการต่ออายุเท่าไหร่ เข้าไปอบรมออนไลน์นะคะ เข้าไปสมัคร แล้วก็ดูวิดีโอนะคะ ตอนที่ดูวิดีโอก่อนดูนะคะ เขาจะมีแบบฝึกหัดให้ทำประมาณ สิบถึงสิบห้า ข้อนะคะ เป็นแบบฝึกหัดก่อนที่เราจะอบรมนะคะ พอดูจบวิดีโอมีความยาวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็พอดูจบปุ๊บ เขาก็จะให้แบบฝึกหัดทำอีกนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเดียวกับที่เราทำเมื่อก่อนอบรมนะคะ ซึ่งเนื้อหาทั้งใน เอ่อ ข้อสอบทั้งหมดนะคะ อยู่ในคลิปอบรมหมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเซฟนะคะ ว่าเราผ่านแล้ว เราก็ทำการแคปหน้าจอไว้นะคะ เพื่อเป็นหลักฐานวันที่เราจะไปเอ่อขนส่งนั่นเอง และพอถึงวันที่เราจะต้องไปนะคะ เราก็ต้องเตรียมหลักฐานเอกสารก็คือ หนึ่ง คือบัตรประชาชนตัวจริงของเรานะคะ สอง ใบขับขี่ของเราค่ะ สาม ใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วก็ สี่ หน้าจอที่เราแคปไว้ว่าเราผ่านการอบรมออนไลน์แล้ว เท่านี้นะคะ เราก็สามารถไปที่ขนส่งตามเวลานัดหมายของเราได้เลยค่ะ แล้วก็เอ่อบอกอีกนิดนึงนะคะ อยากให้เพื่อนๆแคปหน้าจอของเอ่อวันที่เรานัดไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อระบบเขาล่มหรือเขาหาเราไม่เจอเราจะได้มีหลักฐานยื่นเขาไปเลย เราจะได้ไม่ไปเสียเที่ยวนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานนะคะ ว่าพอไปถึงแล้วปุ๊บ มีอุปสรรคอะไรหรือเปล่า มันง่ายไหมใช้เวลานานหรือเปล่า ไปดูกันเลย แอบบอกอีกนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าให้เราสวมแมสให้เรียบร้อย แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะตัดสิทธิ์ของเราไปได้เลย ยกเลิกคิวของเราไปเลย และเราก็จะเสียเวลาฟรีกว่าจะจองคิวได้ แถมถ้าสมมติว่าคิวมันเลยไปแล้ว เราอาจจะต้องอบรมใหม่นะคะ อันนี้อย่าลืมนะ
ที่กุ๊กจองไปนะคะ กุ๊กจองขนส่งของจตุจักรนะคะ แล้วก็นั่งไฟฟ้าไปเลยค่ะ ไปลงที่หมอชิดนะคะ หลังจากเราลงที่หมอชิดนะคะ ลงฝั่งตรงข้ามสวนจตุจักรนะคะ แล้วก็เดินตรงไปเลยค่ะ พอเห็นสนามบินพลเรือนนะคะ ก็ตรงไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเจอขนส่งแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เขาปิดประตูหลายประตูเลยค่ะ ต้องเดินเลยไปอีกนะคะ กว่าจะเจอประตูที่สามารถเข้าได้นะคะ และนี่ค่ะ เข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ข้ามทางม้าลายนะคะ ข้ามไปฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วก็เดินไปสุดซอยเลยค่ะ เพราะว่าตึกต่อใบขับขี่นะคะ เป็นตึกสุดท้ายเลยค่ะตอนเดินนะคะ เพื่อนๆระวังรถให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ฟุตบาทขาดตอนนะคะ แล้วก็รถสัญจรผ่านไปมาเยอะมากเลยค่ะ และนี่เมื่อเราเดินมาถึงตึกสุดท้ายของเรา ก็จะถึงแล้วค่ะ ทาดา ของเรานะคะ ต่อใบขับขี่จะอยู่อาคารสี่ค่ะ เราก็เข้าไปข้างในได้เลยค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่จะบอกนะคะ ว่าจะต้องไปจุดไหนจุดไหนนะคะ เราจะมีไปหลายจุดเลยค่ะ ตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะ
ทาดามกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราทำเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวเลยค่ะ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ทุกอย่างก็เสร็จเกิดขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าขั้นตอนมีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ พอเราเข้าไปนะคะ เราก็ให้เขาดูที่เราแคปหน้าจอไว้ เอ่อ วันที่เราจะมาอบรม เวลาที่เราจะมาอบรมที่เราจองเอาไว้ให้พนักงานดูนะคะ จากนั้นก็ไปจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนะคะ จะตรวจเอกสารนะคะ ให้เราเตรียมบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็ใบขับขี่ของเรานะคะ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ค่ะ ใบรับรองแพทย์ดูดีๆนะคะ ให้คลินิกปั๊มตามาด้วยนะ กูเกือบจะไม่ได้เนี่ย เพราะว่าคลินิกอะลืมปั๊มตา แต่ว่าดีนะที่เรายังเก็บใบเสร็จของคลินิกเอาไว้ ซึ่งในใบเสร็จของคลินิกยังมีเอกสารที่คลินิกปั๊มไม่นานนะ fail ต้องไปขอ ใบใหม่ แล้วก็ต้องกลับมาใหม่นะคะ อันนี้อย่าลืมนะ พอจากจุดที่สองเสร็จปุ๊บ เราก็ขึ้นไปชั้นสองนะคะ ทำการ เอาเอกสารไปยื่น แล้วก็ พนักงานจะปริ้นใบมาให้นะคะ ให้เราตรวจสอบให้เรียบร้อย แล้วก็เซ็นว่าเราจะเอ่อทำการวัดสมรรถภาพก่อนที่เราจะไป สอบสมรรถภาพอีกทีนึงนะคะ จากนั้นก็เอาเอกสารที่ได้ขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสามนะคะ ก่อนอื่นที่เข้าไปก็จะให้ดูวิดีโอ ซึ่งวิดีโอจะสาธิตการสอบว่าเออมีอะไรบ้าง โดยหลักๆจะมีสี่อย่างก็คือ หนึ่ง ดูสัญญาณไฟแดงเหลืองเขียว พนักงานจะกดสัญญาณไฟและให้เราอ่านว่าเออสีอะไร สีแดง สีเหลือง สีเขียว กดทั้งหมด หก ครั้ง ให้ผ่าน สี่ ครั้ง ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อ การเหยียบเบรก ต้องเหยียบให้ได้ก่อน ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที นะคะ แล้วก็ด่านต่อไปก็คือการ มองตรง มองตรงก็คือเอาจมูก เทียบกับที่นั่นของเขา แล้วก็มองตรงไปอย่างเดียวว่าข้างๆของเราอะสีอะไร ซึ่งตอนที่ไปสอบจริงนะคะ สอบแค่สองอย่างก็คือสอบ บอกสัญญาณไฟเขียวเหลืองแดง แล้วก็อีกอันนึงก็คือเหยียบเบรกนะคะ แค่นั้น พอเสร็จปุ๊บ จากที่เราสอบสมรรถภาพอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเอาบัตรคิวเพื่อไปถ่ายรูป ใบขับขี่ของเราได้เลยค่ะ ซึ่งมันเร็วมาก ไม่ทันได้สวยงามอะไรก็ออกมาได้เลยค่ะ และเราต้องใช้อีกห้าปี ซึ่งวันนี้ตั้งใจแต่งหน้าแล้ว แล้ว ไม่สามารถเอาใบขับขี่ให้ใครดูได้นะคะ นี่นะคะคือขั้นตอนง่ายๆในการทำ ใบขับขี่ในการต่อใบขับขี่ออนไลน์นะคะ ช่วงโควิดนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไป รู้ดีเรื่องอะไรอีก บ๊ายบาย หวังว่าจะมี อี พี สอง สาม สี่ ห้า นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ บ๊ายบาย